สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาเปิดแพ็ค Player of the Week ให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่ฮะ เมื่อวานเปิด Iconic Moment ของบาซ่าล้มละลายไปฮะ <laughs> วันนี้ขอมาเปิดแพ็ค Player of the Week ให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ เติมไป สองเก้าเก้า นะฮะ ได้ทองมาประมาณนี้ครับ แหมปกติจะไม่ค่อยเติมนะ แต่ว่าวันนี้ขอเติมแล้วก็มาเปิดกันนิดหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะไปเปิดแพ็ค Iconic Moment ของบาร์เซโลนาด้วยนะฮะ นี่ฮะ แพ็คนี้ก็หลายๆคนน่าสนใจครับ เดี๋ยวลองเปิดกันเลยดีกว่าฮะ ว่าจะได้ใคร แล้วเปิดไปเลยฮะ โอ้โห มาฮะ คนแรกจะเป็นใครครับ บอลหมุนไปแล้วฮะ โอ้โห บอลหมุนมาแล้วเปิดมาที่ใครครับ มาด้วยเสื้อโปรตุเกสแบบนี้ครับ เตะเท้าขวา แหมทรงผมแบบนี้มีคนเดียวครับ เรนาโต ซานเชสครับ โอ้โห เป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะ ตัวนี้ก็เก่งใช้ได้อยู่นะฮะ ทรงผมพี่แกแหมก็กวนโอ้ยสุดๆนะฮะ นี่ฮะ เป็นนักเตะของโปรตุเกสด้วยนะครับ เอาฮะ ต่อมาครับ อีกคนหนึ่งครับ เรามาเปิดต่อกันเลยดีกว่าฮะ Player of the Week เอาครับ เป็นใครดีครับ นี่ฮะ ในนี้ใครก็ได้นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดแล้วเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูครับ เอาครับ เปิดไปเลยฮะ เพื่อนๆเปิดได้ใครอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ เปิดไปแล้วฮะ มาฮะ เปิดมา มาแล้วหมุนมาครับ หมอนหมุนมาแล้วใส่เสื้อสเปนแบบนี้ครับ เตะเท้าขวา เป็นใครครับ โอ้โห หน้าตาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ดานี่โอโม โอ้โห ชื่อในหน้าเอาไปซักผ้าเหลือเกินนะ <laughs> เอาฮะ ได้มาครับ อีกคนหนึ่งครับ ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ ตัวนี้ก็เก่งใช่ย่อยครับ เนี่ย เก่งมากๆครับ เอาไปทำ full team สเปนได้เลยครับผม แหม เดี๋ยวไปทำ full team สเปนไว้ลุย rank ให้ดูแล้วกันนะครับ เอาฮะ ยังไม่จบครับ ขออีกสักครั้งแล้วกันฮะ ไหนๆก็ไหนๆครับ จัดไป เอาฮะ เปิดมาแล้วบอลหมุนไปแล้วครับ มาจะไปที่ไหนครับ เอาฮะ มาอีกแล้วหมุนมาแล้วออกมาเสื้อสเปนเตะเท้าขวา โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ดานี่โอโม่ โอ้โห ช่วงนี้ต้องทำบุญเยอะๆแล้วแหละครับผม แหมออกซ้ำอีกแล้วฮะ เมื่อวานก็ไม่ได้ Iconic ครับ เดี๋ยว สองร้อย ทอง เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับ เป็น Iconic Moment ครับ แหมขอสักครั้งเลยฮะ เอาฮะ กดไปที่โรนัลดินโญ่สักสามครั้งนะ เอาเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเคลียร์นักเตะก่อนฮะ นักเตะเต็ม เอาฮะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์นักเตะแป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนฮะ เต็มมากๆแล้วฮะ มีแต่บอลดำนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนฮะ เอาฮะ นี่ฮะ เคลียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเปิดกันต่อเลยดีกว่าฮะ นี่ฮะ ขอเปิดสองครั้งนะ Iconic Moment บาร์เซโลนาถ้าไม่ได้ก็ไม่พยายามแล้วครับ เอาครับ อีกสองครั้งขอโรนัลดินโญ่เลยครับ หรือใครก็ได้ครับ ในไอแพ็คนี้นะฮะ Iconic Moment แพ็คนี้ขอใครก็ได้ครับ แล้วเปิดไป เอาฮะ เปิดไปสีชมพูออกมาไหม โอ้โห เรียบร้อยครับ สีขาวล้วนๆ โอ้โห กดข้ามเลยฮะ โอ้โห ขายเลยฮะ ช่วงนี้ใครมีนักเตะบอลเงินบอลทองเยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมไปเปิดแล้วก็ขายกันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไล่เปิดแล้วฮะนี่ฮะเอาครับอีกครั้งหนึ่งครับถ้าไม่ได้ก็พอแล้วฮะจัดไปเปิดแล้วโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหได้ปานิดมาครับโอ้โหเรียบร้อยฮะยังไม่ได้นะออกยากจริงๆครับบาร์เซโลนาเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับถูกใจผมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ